คนที่หาเงินเก่งทำเงินจำนวนมากๆในเวลาไม่น้อยเข้ากระเป๋าอย่างง่ายดาย ราวกับผลิตเงินได้เอง คุณเองก็คงอยากจะเป็นคนนั้นกันแล้วใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ครูเก๋สเตชันสำหรับวันนี้นะคะ ครูเก๋ได้เนื้อหามาจากในหนังสือวิธีเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุด ซึ่งเขียนโดยคุณเกรซเชอร์มาน รัตนพงษ์ตระกูล ไอดอลด้านความคิดทัศนคติ การใช้ชีวิต ความรักความสัมพันธ์ แล้วก็การหาเงินค่ะ เราลองมาดูว่าจากหนังสือเล่มนี้เราจะได้ข้อคิดอะไรบ้าง ถ้าสรุปออกมาเป็นข้อๆ ดังนี้เลยค่ะ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่สามารถหาเงินได้เก่ง เราจะต้องเลียนแบบคนเก่ง อันดับแรกเลยก็คือจะต้องมีการเริ่มที่ mindset เป็นอย่างแรก ถ้าเราคิดไม่เหมือนกับคนที่หาเงินเก่ง แม้เราจะรู้วิธีของคนที่เขาหา แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ผลลัพธ์แบบเขาค่ะ จงเลือกทำงานที่ได้ทั้งความสุขและเงิน ถ้ายังไม่เจอก็จะต้องพัฒนาความสามารถ ทำตัวเองให้ดีพอที่จะเลือกสิ่งที่เราต้องการได้ จำไว้ว่าแรงจูงใจของคนที่จะรวยได้จะต้องยิ่งใหญ่กว่าเงิน นั่นก็คือจะต้องจินตนาการได้ว่าเราจะเอาเงินนั้นไปทำอะไร และมันจะเติมเต็มคุณค่าในชีวิตของคุณได้ยังไง เลิกคิดว่าการหาเงินนั้นมันยาก เพราะนั่นมันคืออุปสรรคที่จะทำให้เราไม่มีเงิน จำกฎข้อนี้ให้ขึ้นใจ คนรวยไม่ได้โฟกัสที่มีเงินเยอะ แต่เขาโฟกัสที่วิธีการหาเงินให้เก่ง ถ้าอยากใช้ชีวิตกับความรวยให้นานที่สุด จงออกจากความจนให้เร็วที่สุด ถ้าไม่ต้องการมัน จงทำอะไรสักอย่างกับมัน อย่าเสียเวลา เลิกโฟกัสที่จะทำยังไงให้ได้เงิน แต่ให้โฟกัสไปที่ตัวเองว่าจะทำยังไงถึงจะมีคุณสมบัติที่จะหาเงินได้เก่งๆ จงเพิ่มรายได้ของเรา ให้เราสามารถใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ ไม่ใช่ลดความต้องการของตัวเองให้เท่ากับรายได้ที่มีอยู่ เวลาคนรวยเขาทำอะไรบางสิ่ง พวกเขาไม่ได้โฟกัสที่เงิน แต่เขาโฟกัสที่ความท้าทายบางอย่าง อย่างเช่น การริเริ่มสิ่งใหม่ที่ยังไม่มีใครทำ การทำตาม passion ของตัวเขานั่นเอง ถ้าอยากรวย จงอย่าเดินตามคนส่วนใหญ่ จงคิด ริเริ่ม และทำอะไรที่มันแตกต่าง คำถามที่ว่าเงินซื้อความสุขได้หรือไม่ ไม่สำคัญ เพราะมันเป็นเรื่องของมุมมองส่วนบุคคล แม้ความสุขจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงิน 100% แต่อย่างน้อยถ้าชีวิตการเงินของเราดี มันก็ย่อมมีโอกาสที่เราจะมีความสุขมากกว่าอยู่แล้ว สูตรง่ายๆของความรวยก็คือระดับความทะเยอทะยาน ระดับความสามารถ ระดับความกล้า ระดับความพยายาม และก็ระดับความมุ่งมั่น สิ่งหนึ่งที่จะทำให้สำเร็จและคนรวยทุกคนมี นั่นก็คือความเชื่อมั่นในคุณค่าและความสามารถของตัวเขาเอง และเขาเชื่อว่าตัวเขาเองคู่ควรกับสิ่งที่ดีพอ สองสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้จากคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุด ข้อ 1 อย่าสร้างขีดจำกัดให้ตัวเอง ข้อ 2 อย่าให้คนอื่นมาสร้างขีดจำกัดให้ตัวคุณ ความลับของคนรวยที่สุดก็คือ พวกเขาคิดว่าตัวเองยอดเยี่ยม และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองสูงสุด ตัวเขาเองจะไม่มีขีดจำกัด จงเลิกทนกับชีวิตที่เราไม่พอใจ และการทนไม่ใช่ทางเลือกของชีวิต ทำไมเราจะต้องยอมจำนนและเราจะต้องทน ในเมื่อเรามีอำนาจที่จะสร้างและสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ อย่ากลัวความล้มเหลว แต่จงกลัวที่จะติดอยู่ที่เดิม ถ้าอยากรวย อยากมีฐานะที่มั่นคง อยากมีอิสรภาพทางการเงิน และได้ใช้ชีวิตที่ต้องการเร็วที่สุด จะต้องมี mindset แบบนี้ว่าเวลาก็คือเงิน ถ้าอยากได้เงิน อยากรวย เราก็ต้องเอาเงินมาจากคน นั่นหมายความว่าเราจะต้องเชี่ยวชาญเรื่องคน คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในสิ่งที่เขาต้องการในโลกนี้ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด จงแต่งงานกับวินัย เพราะต่อให้คุณมีคุณสมบัติเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จทุกข้อ แต่ถ้าคุณขาดวินัยเพียงข้อเดียว เราก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ สิ่งที่คนสำเร็จและคนรวยต้องการ ไม่ใช่แค่ความดี และก็ไม่ใช่แค่เงินดีๆ งานดีๆ แต่พวกเขาเลือกงานที่สามารถตอบโจทย์ความหลงใหล ความสามารถ และก็อนาคตของพวกเขา จำข้อคิดนี้ไว้ว่า ทำอะไรที่คุณมีความสุขกับมัน แล้วเงินจะตามมาเอง คุณจะต้องทำให้มันนานพอ และต้องทำให้ดีพอด้วย จงทะเยอทะยานมากขึ้น จำไว้ว่าสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณมีในชีวิตนี้ อยู่ที่ระดับความทะเยอทะยานของคุณเอง อยากเพิ่มรายได้จะต้องเพิ่มความสามารถ จำไว้ว่ารายได้ของเราขึ้นอยู่ที่ความสามารถ ยิ่งมีความสามารถมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีรายได้มากเท่านั้น เมื่อเราต้องเริ่มทำอะไร เราจะต้องบอกกับตัวเองเสมอนะคะว่า เงินส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นของคนที่เขาเลือกที่จะทำงานอย่างชาญฉลาด และอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องจำไว้ว่า ถ้าเราอยากมีรายได้ Passive Income นั่นมันเป็นงานที่เราจะต้องทำและก็มีเอาไว้ใช้ตลอดชีวิต ส่วนรายได้ Active Income เราเอาไว้สำหรับทำในสิ่งที่เราหลงไหลค่ะ และจงเลือกคบคนที่จะฉุดดึงชีวิตของคุณให้สูงขึ้น เพราะชีวิตของเราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราเลือกคบ คนที่เราเลือกคุย และเราใช้เวลามากที่สุด เป้าหมายไม่ใช่แค่ต้องการมีเงิน แต่ว่าเราจะต้องมีเงินและก็มีเวลาด้วย ถ้าเราถูกคนอื่นหัวเราะความฝันของเราว่าเราอยากจะมั่งคั่ง อยากจะร่ำรวย ก็จงจำประโยคนี้ไว้ว่า ไม่มีใครช่วยให้คุณรวยได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น คุณอย่าให้พวกเขามาทำให้คุณจน โอ้โห แง่คิดดีๆจากหนังสือ วิธีเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุดนี่แบบว่ามีหลายๆข้อที่รู้สึกว่าจึ๊กที่ใจเลยเหมือนกันนะคะ ก็ลองเลือกดูว่าเราสามารถที่จะนำข้อไหนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ทันทีเลย หรือว่าจะค่อยๆทำไปจนกว่าที่เราจะเป็นคนที่เป็นอีก 1% ที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับคนที่เขาร่ำรวยอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปที่เป็นอาหารสมองและการพัฒนาตนเองแบบนี้ให้ทุกวัน ขอบคุณสำหรับกำลังใจสำหรับคนที่เข้ามากดติดตามค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ